สวัสดีครับ
จุดหมายอยู่ด้านซ้ายนะครับ ระวังนะครับ จุดหมายอยู่ด้านซ้ายมือนะครับถึงแล้วนะครับระวังนะครับเบานะครับ
นี่ครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่มาเอา แร่ นี่ครับก็ถึงคาเฟ่น่ารักแล้วนะครับ อย่างเหนื่อย เราได้เจอแรกแล้วครับ อันนี้เราก็มารับ น้ำนะครับ ที่เราลงทะเบียนไว้ โกโก้ครับ
โกโก้ครับ
ได้โกโก้แล้วนะครับ ครับ
ชาเย็นครับ
โกโก้ครับ แซนด์วิชครับผม ไหนดี
I know the, the guy with the with the ปอมปอมปอม
เราไปเดินดูข้างในกันครับ โย่ สวัสดีครับพี่
อันนี้เราต้องซื้อต่างหาก
ไม่ครับอยู่ตรงนี้ แก้วเลยครับ
อยู่ตรงนั้นเลย
ครับผมนี่พี่เปิร์ดนี่ เราก็จะมากินกัน โอ้ อย่างเหนื่อย อร่อยครับโคตรเข้ม โกโก้ครับโกโก้ ชื่นใจครับหายเหนื่อย โกโก้โกโก้หนึ่งแซนด์วิช โอเคครับเดี๋ยวกินก่อนครับผม แวบ
ทำไมดวงพี่ถึงได้ยากเย็นขนาดนั้น จะได้ไม่ได้ง่ายๆด้วยเห็นไหม เอาเอาได้แล้วได้แล้ว มูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากช็อป ไม่แจกให้ช็อปกันไปเลย โอ้ อ๋อ รางวัลคือคุณเอ อ๋อไม่ใช่หรือว่าของพิธีกร
พี่พี่เสื้อขาวสก๊อตนะครับ
คุณชูชัยศักดิ์ขจรภพครับผม
จะไปหาน้ำกินก่อนครับ นี่ครับก็กำลังจะ ปั่นกลับไปที่ร้านครับ The Second List นะครับผม เขาจะตัดกลับทางลัดกันจะไปกับเขาไม่ใช่หรือว่าไปกับกลุ่ม
แล้วมึงอ่ะ
กูถ่ายวิดีโอ กูไปเนี่ยแหละแต่กูคงไม่ได้เร็วเนี่ยเขาจะไปทางนี้
ไหนแล้วเขาไปไหนกันแล้วอ่ะ
มึงว่าไง
ทำไงก็ได้แล้วแต่
เออกูได้
เขาไปอีกเขาไปอีกกิโล
ทาง ก็ขากลับอ่ะ
ทางเดิมเหรอ
คง ไม่รู้ดิ คงไม่เร็วหรอก ปั่นเรื่อยๆ กูทำคอนเทนต์ ก็ไป
แล้วเราไปคนละทางเขาเหรอ
นี่ครับเจอพี่เก่งด้วยครับ ตามพี่เก่งก่อน เก่งนี่เราเจอพี่เก่งนะครับโอเค พี่เก่งเพิ่งมาเหรอ
ใช่
โอ้โห เราก็ว่าไม่เห็นเลย
ครับแล้วอันนี้เขาขี่ไปไหนกันล่ะเด็ก
นี่น่าจะกลับไปเซนลิสแล้วมั้งครับพี่
ครับ นี่ขี่เต้งขี่มากี่กิโลแล้วครับ
ห้าสิบพี่จากร้านแล้วก็มาถึงร้านเนี่ย
ครับ
แล้วก็พัก
แล้วระยะทางทั้งหมดเขาขี่กันกี่กิโล
อ่าแปดสิบแปดสิบเก้า
ครับตอนนี้ห้าสิบ
ใช่ใช่
ก็เหลืออีกสามสิบ
ใช่
ครับ
ครับ ถ้าปั่นหน้าปั่นกับร้านแล้วพี่เก่งจอดรถไหนอ่ะ
ที่อาสาครับ
อ๋อ
ก็ทางผ่านแล้วมั้ง
อ่าใช่พี่
ก็ผ่านอาสาหรือเปล่า
ครับก็ เจอพี่เก่ง ตอนนี้เดี๋ยวจะปั่นตามพี่เก่งเข้าไปเรื่อยๆ แต่ผมไม่ได้ ติดกล้องที่จักรยานผมก็ต้องกดกดหยุดกดหยุดเป็นพักๆเรา ถ้าปั่นเร็วๆต้องเอากล้องเก็บ มาดูโปรเขาปั่นนะครับ <laughs> ตามโปรปั่น ให้ดูท่าทางเขาปั่น โอเคครับก็ เดี๋ยวจะตามพี่เก่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว save แบตไว้ก่อน นี่ครับเริ่มปั่นเร็วด้วย โอเคครับ นี่เราอยู่สี่แยกนะครับสี่แยกมะโค ร้อนนะครับผม ตอนนี้ก็อุณหภูมิ สามสิบหกจุดสาม องศานะครับ ไมกามินบอก ร้อนๆเลยครับ นี่ครับ นี่ก็ ใกล้ถึงร้านแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะค่อยๆคูลดาวน์กลับร้านไป ไปกันเลย นี่นะครับก็มาถึงแล้ว ว้าว เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นภารกิจ ครับ เฮ้ย ถึงสักที แดดอย่างร้อนอ่ะ โอ้ ปั่น <coughs> ปั่นกูดาวแป๊บครับ ว้าว อ้าวว่าไงเพื่อน <laughs> นี่ครับ ไปแล้ว เดี๋ยวครับก็ จบ สิ้นทริปแล้วนะครับผมก็ เอารถขึ้นละ ว่าไงเพื่อน โอ้โหวันนี้
โอ้ตามหลังมาติดติด
เซ็งเลยนะเนี่ยตามผมตามไม่ทันเลยเนี่ย
ฮะ เพื่อนมันต่างกันก็อย่างนี้แหละ
<laughs> เพื่อน ใช่ไหม
เวลมันต่างกัน
โอ้ โหผมว่าเสื้อคุณแรง <laughs> โหยมา พี่ลากมัวแต่ลากผมมาเก็บแรงมา สวนพี่ตอนท้ายนี่แหละ
พูดไปอายเขาไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคครับก็เดี๋ยว ผม ปิดคลิปก่อนฮะ ขึ้นรถมา คนเดียว เนี่ยรถจอดนู้น ไปไหนต่ออ่ะ เฮ้ยกลับบ้านได้ไงวะ ครับก็ เดี๋ยวเก็บรถก่อนนะ <coughs> เก็บรถก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็กินข้าว เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผม แวบ